วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความคืบหน้าการค้นหาเรือดำน้ำ Titan ที่ขาดการติดต่อไปตั้งแต่วันที่ สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมาหลังจากที่ถูกปล่อยลงมหาสมุทรแอตแลนติกได้ หนึ่งจุดสี่ห้า ชั่วโมงเพื่อดำน้ำลงไปดูซากเรือ Titanic ที่ระดับความลึกประมาณ สามพันแปดร้อย เมตร ทีมกู้ภัยจากสหรัฐและแคนาดากำลังแข่งกับเวลาเพื่อค้นหาอย่างเต็มที่ที่ตามคาดการณ์ว่าออกซิเจนในเรือดำน้ำจะหมดลงในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาไทยวันนี้ นั่นหมายถึงชะตากรรมของผู้โดยสารทั้ง ห้า คนคือสต็อกเทนรัชผู้ก่อตั้ง oceangate แฮมิช ฮาร์ดิงมหาเศรษฐีชาวอังกฤษ พอล เฮนรี นาเจเลตนักสำรวจชาวฝรั่งเศส ชาเซเดดอวุดนักธุรกิจชาวอังกฤษเชื้อสายปากีสถานและลูกชาย มีรายงานว่าทีมค้นหาได้ยินเสียงจากใต้น้ำเพิ่มอีกแต่จนถึงตอนนี้ยังระบุที่มาของเสียงไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญด้านการเดินเรือหลายฝ่ายระบุเสียงที่ได้ยินอาจไม่ได้มาจากเรือ Titan แต่อาจจะเป็นเสียงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติและการที่มีเรือเข้ามาสมทบในภารกิจมากขึ้นอาจทำให้เกิดเสียงมากขึ้นตามไปด้วย ด้านปฏิบัติการค้นหากองทัพสหรัฐส่งทั้งเครื่องบินอุปกรณ์และผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเพื่อสนับสนุนภารกิจดังกล่าวนอกจากทางการสหรัฐและแคนาดาแล้วล่าสุดเรือวิจัยทอลันทีของฝรั่งเศสได้เข้าร่วมในภารกิจค้นหาด้วย ภารกิจค้นหาแข่งกับเวลาเหนือผิวน้ำใต้ทะเลลึกเรือวิจัยทอลันทีของฝรั่งเศสมีหุ่นยนต์อัตโนมัติวิกเตอร์ หกพัน สามารถลงไปใต้น้ำได้ลึกถึงตำแหน่งที่ซากเรือ Titanic จมอยู่ กระทรวงกลาโหมแคนาดานำเรือช่วยในการค้นหาเพิ่มจากเรือสองลำที่อยู่ในที่เกิดเหตุแล้ว เรือ เอช เอ็ม ซี เอส Glace Bay มีทั้งทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์การดำน้ำที่ติดตั้งห้องอัดความดันอากาศที่จะช่วยรักษาหรือป้องกันอาการป่วยของผู้ที่เผชิญกับความดันที่ลดลงอย่างรวดเร็ว เครื่องบินลาดตระเวนทางทะเลรุ่น พี แปด Poseidon ของ Boeing และและ พี สาม Orion ของ Lockheed Martin โดยตามปกติเครื่องบินทั้งสองรุ่นนี้จะถูกใช้ทำภารกิจสอดแนมและเก็บข้อมูลข่าวกรองแต่ก็มีบทบาทในปฏิบัติการกู้ภัยหลายครั้ง รวมถึงการค้นหาเครื่องบินที่สูญหายและอาจตกลงสู่ทะเลเนื่องจากทั้งสองรุ่นนี้มีขีดความสามารถตรวจจับวัตถุใต้น้ำและเรือดำน้ำได้ นอกจากนี้ทางการยังปล่อยทุ่นโซน่าเพื่อให้คอยตรวจจับสัญญาณใต้ทะเล บริษัทที่ประกอบกิจการใต้ทะเลเชิงพาณิชย์เข้ามาช่วยเหลือในปฏิบัติการนี้ด้วยเรือสำหรับการวิจัย โพลาพรินท์ได้ดำเนินการค้นหาบริเวณเหนือผิวน้ำมาตั้งแต่ช่วงเย็นวันจันทร์เรือลากสายเคเบิลใต้ทะเลดีปเอเนอร์จีและเรือลากจูงแอตแลนติกเมอร์ลินกำลังมุ่งหน้าไปยังจุดที่ขาดการติดต่อกับเรือดำน้ำ เครื่องบินลำเลียง ซี หนึ่งร้อยสามสิบ เฮอร์คิวลิสจำนวนสามลำ สองลำจากสหรัฐและหนึ่งลำจากแคนาดาได้เข้าร่วมในการค้นหาเรือดำน้ำเหนือผิวน้ำด้วยเช่นกันโดยพยายามค้นหาจากน่านฟ้า ไม่เพียงเท่านี้ทีมค้นหายังขยายพื้นที่การค้นหาเพื่อค้นหาเรือดำน้ำ Titan เนื่องจากสัญญาณวิทยุและ จี พี เอส ไม่สามารถใช้งานได้ใต้ทะเล หน่วยยามชายฝั่งระบุได้ขยายการค้นหาไปใต้ทะเลลึกแล้วโดยเครื่องบิน พี สาม ออโรราจากแคนาดาได้เดินทางถึงพื้นที่ค้นหาและดำเนินการใช้คลื่นโซน่ารวมถึงปล่อยทุ่นโซน่ารอบรัศมีการค้นหา ทุ่นคลื่นโซน่าสามารถตรวจจับและพิสูจน์คุณลักษณะของวัตถุที่เคลื่อนอยู่ในทะเลได้เป็นอุปกรณ์สำหรับใช้ทางการทหารเพื่อค้นหาเรือดำน้ำฝ่ายศัตรู